ลูกค้ามากมากกว่านี้ท่านก็รับไม่ได้แล้วถูกไหมแต่ว่าแปลงดอกไม้เนี่ยมันมี มันมีความจุค่อนข้างเยอะแล้วมัน ไม่แปรผันไปตาม ต้นทุนนะครับ อย่างเช่นเขามีวันนี้มีคนมาพันคนท่านก็ใช้คนสองคนเหมือนเดิมมีคนมาห้าร้อยคนท่านก็ใช้คนสองคนเหมือนเดิมนี่คือข้อดีเพราะฉะนั้นอะไรที่มันพอมันเกินจุดคุ้มทุนไปแล้วเนี่ยทุ่งดอกไม้นี่จะทำรายได้วันหนึ่งเป็นแสน ผมเห็นเรื่องของทุ่งดอกไม้เนี่ยผมเคยไปถามเขาวันหนึ่งเนี่ยเก็บ ticket คนเข้ามาได้เนี่ยไปที่เชียงใหม่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับที่เชียงใหม่ผมถามว่าวันนี้เนี่ย เก็บค่าเก็บถ่าย ticket ได้เท่าไหร่เขาก็หันไปดูเลข เลขตั๋วนะครับรายวันของเขา พันแปดร้อย กว่าคน พันแปดร้อย คนเก็บห้าสิบบาทตอนผมไปเนี่ยบ่ายสามโมง พันแปดร้อย คนแล้วท่านลองคูณห้าสิบบาทเข้าไป หมายความว่าท่านสามารถคืนทุนถ้าไร่นี้ยี่สิบไร่เนี่ยผมให้ให้คิดเลยนะว่าสมมุติว่าดอกไม้ที่ท่านลงทุนแต่ว่าดอกไม้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าท่านต้องเลือกเทรนให้ได้ด้วยนะว่าถ้าเอ่ออย่างเช่นภาพที่โชว์อยู่เป็นทุ่งดอกมาการเร็ตหรือ ท่านจะเป็นปอเทืองจะเป็น คอสมอสจะเป็นทุ่งอะไรก็แล้วแต่ครับท่านต้องคำนวณให้ดีว่าทุ่งนี้มันอยู่ในเทรนหรือเปล่า บางทีเขาทำทุ่งลาเวนเดอร์อย่างเงี้ยมันอยู่ในเทรนหรือเปล่าท่านก็สามารถจะจัดการตรงนี้ได้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุด แปลงดอกไม้ท่าน ควรจะ ตั้งอยู่ใน จุดของคนที่มีการแหล่งท่องเที่ยวมีแหล่งท่องเที่ยวเชื่อมโยงจำนวนมากสำคัญมากนะครับเพราะว่า ทุ่งดอกไม้เนี่ย พึ่งพาแหล่งท่องเที่ยวเชื่อมโยงค่อนข้างเยอะถ้าท่านทำไม่ใหญ่พอแต่ถ้าท่านทำใหญ่พอเนี่ยคนอื่นท่านจะเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นนะแต่ว่าถ้าท่านทำแบบสักห้าสิบไร่อย่างเงี้ย ท่านตั้งตรงไหนก็ได้ในจังหวัดเดี๋ยวจะมีคนพาไปแต่ถ้าอยู่ในประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ไร่เนี่ยเป็นทุ่งดอกไม้ขนาดกลางท่านต้องพึ่งพาแหล่งท่องเที่ยวเชื่อมโยง หมายความว่าอะไรครับแถวนั้นอาจจะมีวัดดังก็ได้อ่าวัดที่คนไปสมมติว่าเชียงรายมีวัดร่องขุ่นคนไปอ่ะสมมตินครปฐมมีวัดอ่าหลวงอ่าวัดไร่ขิงอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าฉะเชิงเทรามีวัดหลวงพ่อโสธรสมมติว่าวัดเป็นอะไรถ้าที่ของท่านใกล้ๆท่านจะได้แวะทัวร์อยู่ละชัวร์หรือว่าแถวนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติหรือมีท่องเที่ยวอื่นๆที่มันมันคาบเกี่ยวกันท่านสามารถจะ เก็บตรงนี้ได้เยอะพอสมควรเพราะฉะนั้น อย่างที่ผมบอกครับว่ากำไรท่านไปคูณเอาเองแต่เป็นว่าจบอย่างที่ผมบอกว่าท่านกำเงินหลักล้านแน่นอนถ้าปัจจัยมันเอื้ออำนวยของท่านพอดีเช่น อันที่หนึ่ง location ท่านได้อันที่สองคือมีแหล่งท่องเที่ยวเชื่อมโยง ในขนาดหนึ่งมีมากในปริมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ดอกไม้ของท่านอยู่ใน อยู่ในเทรนด์นะครับอยู่ในเทรนด์นะอันนี้ก็สามารถจะจะ จัดการเรื่องของการ ทำ ทุ่งดอกไม้ได้ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคู่แข่งครับ ถ้าคู่แข่งของท่านเนี่ย เข้ามา จัดการ นะครับเข้ามาจัดการพื้นที่ใกล้เคียงกับท่านเนี่ยท่านต้องโดนแชร์แน่นอนแล้วแล้วการแชร์เนี่ยบางทีมันแชร์เกินครึ่งมีสามท่านก็ได้แค่หนึ่งในสามต้องประมาณให้ดีครับสุดท้ายที่ผมเจอเรื่องของคนที่ทำทุ่งดอกไม้แล้วเป็นปัญหาคือเรื่องขององค์ความรู้บางทีครับ มี มืออาชีพ จริงเท็จไม่รู้ครับแต่เข้ามา เสนอว่าต้องทำแบบนี้ครับต้องทำแบบนู่นนี่นั่นครับแล้วมาปลูกพอมาปลูกเสร็จปุ๊บรับเงินไปได้สักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทิ้งงานละ ไม่ได้เป็นไปตามต้องการอ้างนู่นอ้างนี่ตรงนี้ปุ๋ยไม่ได้ต้นพันธุ์ที่คุณซื้อมาไม่ใช่เมล็ดตรงนี้มันไม่ถูกบอกแล้วให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้พอไปจ้าง คนที่เข้ามาทำเนี่ยผมในวงการที่ผมเห็นก็ทิ้งทิ้งฟาร์มทิ้งแบบนี้กันบ่อยมากเลยคือ พวกพวกรับจ้างทำอ่ะแล้วมาแล้วไม่ไม่ professional เพราะนั้นท่านจะรับใครมาทำท่านดู background ดีๆนะครับดู background ดีๆว่าเขาทำที่ไหนมาบ้างแล้วก็ไม่ทิ้งงานนะครับแล้วก็จัดการได้แต่ดีที่สุดคือท่านลงไปดูเองไปจัดการเองเอ่อ คำนวณทุกอย่างเองเรียนรู้เองนะครับดอกไม้เนี่ยมันก็จะต้องจะต้องดูด้วยว่าในพื้นที่ของท่านปลูกได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าภูมิอากาศมันก็เป็นอะไรที่เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ อันนี้คือเรื่องของทุ่ง ดอกไม้นะครับช่วงนี้ครับมีเวลาอีกสักอันนี้ผมให้ดูอันนี้ดอกดาวเรืองนะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นไฮเดรนเยียนะครับ อันนี้พวกภาคเหนือก็จะได้เปรียบหน่อยครับเรื่องของอากาศนะครับ แต่ทุ่งดอกไม้เนี่ยอันนี้ที่ฟาร์มโมเทนที่เขาใหญ่นะครับนี่เขาใหญ่ อันนี้ทุ่งต้อยติ่งที่ฟาร์มโชคชัย นะครับ คอสมอส เดี๋ยวนี้ก็มีลักษณะที่เป็นแปลงนาหลากสีอย่างนี้ก็มีนะครับ อ่า เอาละ เทรนด์ดอกไม้ครับมีเต็มไปหมดเลยครับแล้วแต่ท่านจะเอามาท่านจะผสมผสานก็ได้ นะครับอันนี้ผมเอาให้ดูเล็กๆนะครับ บางที่ครับอาจจะไม่ใช้ ดอกไม้ทั้งหมดนะครับอาจจะเก็บ landscape ด้วยพืชคลุมดินชนิดอื่นนะครับ เครื่องคลุมดินชนิดอื่นนะครับ แป๊บนึงนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ แป๊บนึงนะครับพอดีเครื่อง โอเคไม่เป็นไรครับ คุณนายตื่นสายครับอาจจะเป็นพืชคลุมดินบางคนใช้ถั่วบราซิลนะครับในการคลุมดินเพื่อเก็บ landscape เพื่อไม่ให้การลงทุนนั้นบานปลายก็อาจจะใช้พวกคุณนายตื่นสายคุณนายตื่นสายเนี่ยตอนนี้มีมีสายพันธุ์เยอะมากนะครับแล้วก็มีสายพันธุ์จากต่างประเทศมาด้วยแล้วก็ ตื่นไม่สายแล้วก็คือบานทั้งวันเลยนะครับแล้วก็พวกนี้หักชำได้เลยนะครับแล้วก็สามารถจะเก็บ landscape ให้ได้เพราะฉะนั้นใครที่มีทุนน้อยครับก็อาจจะต้องดีไซน์พื้นที่ในการ ทำดอกไม้เป็นบางหย่อมคือไม่ทำทั้งทุ่งนะครับแล้วก็อาจจะใช้พืชอย่างอื่นปนเข้าไปนะครับจริงๆก็มีพืชหลายๆอย่างครับของผมเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมทำบีโกเนียเป็นหลักนะครับตัวบีโกเนียเป็นหลักแล้วก็บีโกเนียของผมเนี่ยผมก็ ทำค่อนข้างเยอะเลยสั่งต้นพันธุ์มาจากเชียงใหม่ครับ บีโกเนียเนี่ยมันมีหลายสีนะครับแล้วผมก็ เพาะไว้ ผมจำจำนวนต้นไม่ได้แต่เป็นหลักหมื่นเหมือนกันนะครับเอามาปลูก นะครับข้อดีของมันก็คือมันเก็บไว้ใช้ได้ในปีต่อไปคือต้นเนี่ยมันมีอายุมากกว่าหนึ่งปีนะครับอยู่ได้หลายปีหน่อยเพราะนั้นบีโกเนียก็เป็นพืชที่ผมแนะนำแล้วก็สวยเหมือนกันครับแพรเซี่ยงไฮ้นี่ก็เป็นอะไรที่มันเป็นตระกูลเดียวกับพวกคุณนายตื่นสายเหมือนกันก็น่าเอาไปปลูกเหมือนกันนะครับเพราะนั้นการทำทุ่งดอกไม้เนี่ยจริงๆแล้วก็ มันมี ข้อมูลนะครับ ให้ศึกษาเยอะพอสมควรเช่นดอกทานตะวันนะครับ ผมได้ข่าวมาว่า ปีนี้มีการพัฒนาเมล็ดสายพันธุ์นะครับที่ พัฒนาสายพันธุ์ของทานตะวันให้อยู่ได้ถึงหกเดือนซึ่งไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้เห็นมีเมล็ดกันเข้ามาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองสั่งดูนะครับแล้วมาปลูกดูว่าจริงหรือเปล่านะครับ เซนฝรั่งนะครับดอกลาเวนเดอร์นะครับนี่คือราคาเม็ดนะครับที่มา มาเพาะนะครับเมล็ดนี้มันก็มีอัตรางอกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะทำทุ่งดอกไม้เนี่ยอาจจะสั่งจากบริษัทที่เขาเพาะกล้าจากที่เป็นแหล่งเพาะเยอะๆก็อย่างภูเรือจังหวัดเลยเชียงใหม่อย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะมีบริษัทที่เขารับเพาะเมล็ดให้แล้วเอามาต้นกล้ามาปลูกสำหรับของผมเนี่ยเป็นพื้นที่เขาใหญ่ก็เย็นบ้างนะครับ ในช่วงหน้าหนาวนี่ก็ปลูกได้ดีนะครับอ่าอย่างเบอร์วิน่าอย่างนี้ครับอันนี้ผมกำลังจะสั่งเข้ามาแล้วพอดีมันโควิดก่อนเบอร์วิน่าก็พอดีเพื่อนผมที่ทำที่ตลาดน้ำเขาเออ Flower Mountain ที่เขาใหญ่ครับเขาก็ปลูกเวอร์วิน่าอยู่แล้วก็ปรากฏว่าไอ้เวอร์วิน่าเนี่ยมันก็ปลูกได้ดีในช่วงต้นฝนนะครับแล้วก็ดอกมันก็อยู่นานเพราะนั้นพืชบางอันเนี่ยที่มันเป็นพืชระยะยาวที่ทำเรื่องของ ทุ่งดอกไม้นะครับผมก็จะพยายามคัดสรร มันออกมานะครับแล้วก็ ปลูกในหลากหลายมันจะต้องมีพืชระยะยาวบ้างระยะสั้นบ้างเพื่อให้ต้นทุนมันเฉลี่ยกันไปอันนี้ก็จะต้องจัดการนะครับ มีดอกเดซี่มีเบญจมาศนะครับใครอยากปลูกเบญจมาศก็ปลูกได้นะครับแต่ว่าต้องมีช่วงแสงนะครับเนื่องจากว่าถ้าแสงมันสั้นไปมันก็จะดอกมันจะออกเร็วเกินนะครับแล้วมันจะทำให้ต้นมันไม่สมบูรณ์นะครับอย่างนี้เป็นต้นก็อาจจะต้องเพิ่มช่วงแสงนะครับเปิดหลอดไฟในเวลากลางคืนให้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอาล่ะ อันนี้คือเรื่องของ การทำ ท่องเที่ยวครับ เดี๋ยว พอภาคบ่ายครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอีกหลายๆกลุ่มครับตอนนี้จะเป็นช่วงตอบคำถามครับจะใช้ไมค์ถามก็ได้นะครับหรือว่า จะจะพิมพ์เข้ามาก็ได้ครับก่อนที่เราจะเบรกกันสิบนาทีก่อนก่อนจะเบรกเที่ยงนะครับ ใครมีอะไรจะถามไหมครับเปิดไมค์ก็ได้นะครับ เปิดไมค์ได้เลยนะครับมีใครจะถามไหมครับ ระหว่างที่ยังไม่มีใครถามนี่ผมจะตอบคำถามรายละเอียดหัวข้อของการเขียนโครงการนำเสนอโรงเรียนและข้าราชการนะผมเอา โรงเรียนข้าราชการก่อนแล้วกันนะครับเวลาท่านทำนะครับท่านจะต้องเขียนนะครับว่าท่านนำเสนอใครครับเพราะนั้นท่านควรเข้าไปดูอบตทุกอบตมีเว็บไซต์นะครับท่านสามารถจะเข้าไปดูได้ว่าท่านจะเขียนถึงเรียนนายกอบต ตืดๆนะครับแล้วก็ โครงการของท่านนะครับเขียนโครงการว่าโครงการชื่ออะไรชื่อโครงการที่สำคัญมากนะครับท่านควรจะทำให้ชื่อโครงการท่านเนี่ยมันเหมาะสมกับราชการนิดนึงทำให้มันดูว่ามันเป็นฝึกอาชีพเป็นอะไรแบบนี้นะครับ น่าจะน่าจะ เป็นอะไรที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐซึ่งอันนี้ผมคงไม่ต้องยกตัวอย่างนะเอาเป็นว่าท่านก็คงจะต้องไปจัดการเรื่องนี้ให้ได้อันที่สองก็คือที่ไปที่มาของโครงการครับหัวข้อต่อไปถ้าท่านทำที่ไปที่มาของโครงการได้เนี่ยว่าโครงการท่านมีเล่าละเอียดว่าท่านมีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ครับหลังจากนั้นท่านก็มาเขียนว่าวัตถุประสงค์ครับวัตถุประสงค์ของของการเข้าชมในครั้งนี้ครับว่ามีวัตถุประสงค์อะไรบ้างครับจากวัตถุประสงค์เสร็จปั๊บท่านก็มาดูว่า ขั้นตอนการดำเนินงานของท่านมีอะไรบ้างขั้นตอนการดำเนินงานขั้นที่หนึ่งช่วงเวลาไทม์ไลน์ของท่านมีอะไรบ้างหลังจากนั้นท่านก็บอกว่า ผลที่คาดว่าจะได้รับครับว่าผลที่คาดว่าจะได้รับของของท่านเนี่ยมีอะไรบ้างดังนั้นท่านก็ทำกลุ่มเป้าหมายของท่านเขียนด้วยมีหัวข้อกลุ่มเป้าหมายด้วยครับว่ากลุ่มเป้าหมาย มีอะไรบ้างนะครับกลุ่มเป้าหมายมีอะไรบ้างกลุ่มของเป็นกลุ่มเกษตรกรทำอาชีพเสริมโดยส่วนใหญ่ผมจะใช้คำว่าอาชีพเสริมเป็นหลักเพราะว่าพอเป็นอาชีพหลักเนี่ยบางทีชาวนามีอาชีพหลักอยู่แล้วหรือว่า ชาวสวนมีอาชีพหลักอยู่แล้วพอเรามาพูดว่าใจเขาเปลี่ยนอาชีพเนี่ยเขาคงไม่เอาแต่ว่าถ้าเป็นอาชีพเสริมเนี่ยส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จนะครับอันนี้ก็น่าจะได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เป็นหัวข้อหลักๆส่วนโรงเรียนก็ใกล้เคียงกันครับว่าเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องทำเป็นฝึกอาชีพก็เป็นโครงการที่ทำเกี่ยวกับ การเรียนรู้ครับว่าบอกว่าวัตถุประสงค์การเรียนรู้ว่าจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับหลังจากนั้นก็ เป็นในส่วนของวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็มีขั้นตอนการประเมินผลด้วยครับว่าเราจะเทสได้ไหมว่าหลังจากที่เด็กๆเข้าฐานเรียนรู้ที่หนึ่งแล้วเนี่ยสมมุติว่าฐานเรียนรู้เรื่องของการทำปุ๋ยหมัก เรามีบทเรียนยังไงบ้างครับหรือว่าเรามีการทดสอบเด็กๆไหม ว่าเด็กสามารถจะเรียนรู้แล้วสามารถปฏิบัติได้อย่างนี้เป็นต้นท่านก็กำหนดกิจกรรมมาพอกำหนดกิจกรรมมาท่านอาจจะบอกว่าเด็กสามารถตอบคำถามระหว่าง วิทยากรบรรยายได้อย่างนี้เป็นต้นท่านก็ออกจะออกจุดประสงค์ไปหรือว่าทำปฏิบัติเด็กสามารถทำเรื่องของสาร ทำเรื่องของปุ๋ยชีวพันธุ์ได้เป็นต้นอย่างนี้ครับสารชีวพันธุ์ได้เรียนรู้เรื่องของสารชีวพันธุ์ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ก็เป็นอะไรที่คุณกำหนดกิจกรรมมาให้เขาเห็น ก็จะทำให้เขาง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็นต้น มีคนถามบอกว่าอยากให้ลิสต์รายชื่อของดอกไม้ น่าปลูก ผม ไม่สามารถ list ได้อย่างแรกต้องยอมรับว่าผมไม่เชี่ยวชาญมากนักในเรื่องของ พันธุ์ดอกไม้แค่รู้ ก็ ในรูปแบบที่ เราเห็นเขาปลูกแต่ว่าคือผมอ่ะพยายามจะเวลาผมไปเที่ยวนะครับแล้วก็ ไปถามเขาเนี่ยผมบางทีผมก็ไม่แน่ใจว่าองค์ความรู้ที่เขาบอกมาเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงเช่นเขาบอกว่าอันนี้ต้นทุนเท่านี้อันนี้ต้นทุนเท่านั้นก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าเพราะว่าจากประสบการณ์ผมเนี่ย บางทีเขาไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดผมก็ไม่กล้าเอามาบอกว่าอันนี้ต้นทุนเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็แหล่งที่มาของของการปลูกเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาก็จะไม่บอกเรานะครับว่าเป็นที่ไหนแต่เอาเป็นว่าผมมีบริษัทหนึ่งที่ผมใช้อยู่เป็นประจำไม่ได้ได้สปอนเซอร์เลยนะครับผมมักจะใช้ของบริษัทเอกะอาโกนะครับ ท่านลองลองติดต่อบริษัทนี้ดูเอกะอาโกเป็นบริษัทที่ ผม ผมคิดว่าเขามีเทรนด์ เขาจะรู้เทรนด์ว่าปีนี้จะมีอะไรเข้ามาแล้วก็เป็นบริษัทนำเข้าเมล็ดแล้วก็ รับเพาะต้นพันธุ์โดยเอกาอาโกอยู่ที่เชียงใหม่ครับ ผมใช้บริษัทนี้มาหลายปีแล้วแล้วก็ต้นพันธุ์มันก็ออกมาดีนะครับแล้วก็ผมก็ดูเทรนด์จากที่นี่แหละแล้วที่นี่เห็นบอกว่ามีทานตะวันเข้ามาใหม่ที่จะปลูกได้หกเดือนก็จะมีเทรนด์ใหม่ๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการจับเทรนด์เนี่ย เราบอกไม่ได้หรอกครับว่าเราจะปลูกพืชอะไรดีแต่เพราะว่า เราต้องดูคู่แข่งด้วยดูกลุ่มตลาดของเรา ถ้าผมบอกว่าเออตอนนี้คอสมอสมันเอาไปแล้วมันไม่ได้แล้วก็อาจจะใช้ไม่ได้กับทุกคนเพราะบางที่ก็ยังใช้ได้จิมทอมสันก็ยังใช้คอสมอสอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่บางที่อาจจะไม่ work บางที่อาจจะทำทุ่งดอกบัวเขาก็ยังทำได้เพราะฉะนั้น list เรื่องรายชื่อดอกไม้น่าปลูกเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะต้องดูเทรนด์ณณจุดจุดนั้นก่อนปลูกด้วยซ้ำไปแต่ถ้าท่านทำบอกว่าโอ้ปอเทืองท่านอาจจะเอาไปแล้วก็ได้คงไม่มีใครไปเที่ยวทุ่งปอเทืองหรือว่าทานตะวันอาจจะซาไปแล้วก็ได้แต่ถ้าท่านจัด landscape ดีๆแล้วทานตะวันมันสวยจริงๆแล้วมัน landscape ตรงนี้มันเหมาะก็อาจจะทำได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องวิเคราะห์จากจากรูปแบบเรื่องของของพื้นที่ ต้นทุนที่ท่านลงนะความเสี่ยงอีกแล้วก็สภาพอากาศอีกต่างหากนะครับอันนี้คือเรื่องของ เรื่องของการทำ ทุ่งดอกไม้นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าคืนทุนเรือ ที่ภูเรือติดต่อร้านไหน จำไม่ได้ครับเดี๋ยวผม จะลองถามนักวิชาการเกษตรลูกน้องผมดูเพราะลูกน้องเป็นคนติดต่อที่ภูเรือจริงๆที่ภูเรือเยอะมากนะครับผมเคยไปดูแหล่งผลิตเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็ถูกมาก แล้วก็จริงๆถ้าใครมีโอกาสขึ้นผมอยากให้ไป survey สักรอบผมก็ไป survey มาแต่เมื่อหลายปีที่แล้วนะขึ้นไปภูเรือแล้วก็เขาจะมีร้านเนี่ยพวกนี้ทำส่งแบบหลักหมื่นต้นหลักอะไรอย่างนี้สั่งไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ต้นพันธุ์ค่อนข้างถูกนะครับผมคิดว่ามาจากภูเรือกับเชียงใหม่เนี่ยก็โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวภูเรือเดี๋ยวผมอาจจะหาเบอร์แล้วส่งไปนะจริงๆไม่ไม่ไม่อยากไปให้ยึดติดเลยว่ามันเป็นร้านไหนอาจจะมีร้านที่ถูกกว่าแต่ว่า อันนี้อาจจะต้องขอไว้แล้วกันนะสำหรับเรื่องของร้าน ผมก็เป็นร้านทั่วไปอ่ะไม่มีอะไรพิเศษครับที่ภูเรือเพราะว่าผมสั่งภูเรือล่าสุดเมื่อปีที่แล้วผมสั่งพีโทเนีย สั่งพีโทเนียมาประมาณสัก ไม่เยอะครับประมาณสัก สามพัน ต้นประมาณนั้นมามามาทำช่วง high season เพราะว่าดอกพิโทเนียผมผมคิดว่ามันเวลามันบานเต็มแล้วมันโดนแดดเวลามันสู้แดดเนี่ยมันมันเต็มเวลามันจัดแขวนหรือว่าจัดสวนแนวตั้งมันสวยดีก็เลยสั่งจากภูเรือครับแต่ว่าพวกเมล็ดคอสมอสเนี่ยผมสั่งจากเอกาโกก็กิโลประมาณ กิโลประมาณ ห้าพัน อยู่ประมาณนี้ครับอยู่ประมาณนี้ มีคำถามบอกว่าการแบ่งพื้นที่อาจารย์สามารถแนะนำการจัด landscape ได้ไหม ได้ครับจริงๆแล้วการจัด landscape อะ อย่างแรกที่ผมจะบอกก็คือว่าถ้าคุณทำศูนย์เรียนรู้เชิงเกษตรบางคนครับ ผมแก้มีอยู่ที่หนึ่งที่ผมไปแก้ให้อยู่ที่อยุธยา เป็นพื้นที่ใหญ่มากเลยเขามีพื้นที่ประมาณสักสี่สิบไร่ปรากฏว่าเขาจัดศูนย์เรียนรู้เชิงเกษตรครับในแต่ละฐานเนี่ย เต็มพื้นที่เลยคำว่าเต็มพื้นที่ของผมคือฐานที่หนึ่งอยู่หัวไร่ฐานอีกอันนึงไปท้ายไร่อีกอันนึงไปมุมมุมซ้ายแล้วอีกอันเป็นมุมขวาบน ผมเลยบอกว่าอันนี้ต้องแก้ด่วนเลยเนื่องจากว่าพอคุณทำศูนย์เรียนรู้เสร็จเนี่ย คุณจะต้องคำนึงถึงเรื่องของการเคลื่อนย้ายคนหรือเรียกว่าโลจิสติก สมมตินะครับผมมีนักเรียนมาสองร้อยคน ห้าสิบคนอยู่ฐานที่หนึ่งพอบอกให้เปลี่ยนฐานเป่านกหวีดปี๊ดห้าสิบคนจะเคลื่อนไปฐานที่สองเนี่ยปรากฏว่าใช้เวลาเดินถึง สิบห้านาที แล้วคุณต้องทำพื้นที่ร่มไปด้วยนะแสดงว่ามันไกลไป มันไกลไปแสดงว่าฐานที่มันอยู่แบบไกลๆนี่ครับมัน manage ยากแล้วผลสุดท้ายคุณก็แก้ปัญหาด้วยการเอารถชมฟาร์มมาใส่ มาขนคนก็เปลืองน้ำมันเปลืองคนขับรถรถคันหนึ่งก็ต้องมีสักประมาณ สี่ห้าแสนบาทในการขนคน แสดงว่าเป็นอะไรครับโอ้คราวนี้เริ่มเป็นปัญหาแล้วเพราะฉะนั้นฐานการเรียนรู้เนี่ยจะต้องใกล้กัน ใกล้กันเนี่ยคนเดินควรจะไม่เกิน สามถึงห้า นาที แล้วอย่าทำขนส่งโดยการ ใช้รถเป็นอันขาดนะครับเพราะท่านจะ เปลืองต้นทุนในการย้ายฐานเพราะเด็กเนี่ยมา สองร้อยคนเนี่ยท่านจะต้องมานั่งขนคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแล้วแล้วก็ไม่มีความปลอดภัยท่านท่านจะเดินเอาและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือท่านทำให้ทุกฐานเดินในระยะที่เท่ากันครับเพราะอะไรครับ เพราะว่า ถ้าฐานหนึ่งย้ายไปฐานสองเป่านกหวีดปี๊ดฐานหนึ่งถึงฐานสองแล้วแต่ฐานเด็กที่อบรมฐานสองกำลังจะไปฐานสาม เดินยังไม่ถึงเลย เพราะว่าฐานแต่ละฐานเนี่ยไม่มีความ balance กันคือพูดง่ายพอตั้งแล้วมันไม่เท่ากัน เห็นไหมครับพอการจัดการแบบนี้ไม่ได้ก็ต้องมานั่งรอกันเนื้อหาที่ท่านจะจัดการแบบง่ายๆสองชั่วโมงเนี่ยท่านก็ทำไม่ได้ท่านก็ต้องรอฐานนี้ฐานนี้เสร็จแล้วฐานนู้นยังไม่เสร็จฐานนี้เดินยังไม่ถึงการจัดการยากไปหมดเลยแล้วคนเนี่ยมาถึง สองถึงสามร้อย คนเนี่ยก็ลำบากเลยของผมเนี่ยผมมีสิบสองฐานเนี่ยผมรับทีหนึ่งสามโรงเรียนนะเวลา manage เนี่ยชนกันเละเทะบางทีมีสองโรงเรียนอยู่มีอบตเข้ามาคือผมต้องจัดแบบนั้นน่ะแล้วพอผมขยายฐานแล้วผมมองว่าเอ่อมันทำได้เนี่ยมันงั้นมันจะโอเคหมดเพราะฉะนั้นฐานเนี่ยถ้าท่านทำเป็นวงกลมได้อะมันจะดีครับคำว่าเป็นวงกลมคือมี center อยู่ตรงกลางแล้วท่านถ้าทำเป็นวงกลมหมายความว่าใครที่มาจากจุด center เนี่ยวิ่งไป cross ไป cross มาเนี่ยมันก็จะไปได้ไกลเออจะไปได้ใกล้กว่ากันนะครับเออมีคนบอกว่าของเราเป็นแบบนั้นเลย เอ่อฐานอยู่ทั่วไปเลยครับแล้วทำไปแล้วแก้ยังไงครับ แก้ก็อย่างที่ผมบอกครับก็คือต้อง ต้องเอาฐานมาอยู่ใกล้ๆกันครับต้องย้ายครับ เพราะว่าการย้ายฐานท่านลองดูว่าถ้าย้ายฐานในอนาคตอ่ะมันมันจะ work กว่าแล้วท่านจัดการได้ง่ายกว่าแล้วผมเห็นแบบนี้เยอะมากเลยกลายเป็นฐานหนึ่งอีกฐานหนึ่งเดินไปแล้วเกิดฝนตก ย้ายฐานไม่ได้อีกติดอยู่ในฐานอีก เพราะนั้นการบริหารจัดการพื้นที่ร่มระหว่างฐานที่เดินไปฐานท่านต้องจัดการที่ขอนแก่นเนี่ยผมทำติดกันเกือบหมดเลยแล้วก็เว้นแค่นิดเดียวครับแล้วก็ ให้มัน flow ให้ได้แล้วก็ทำเพื่อกรุ๊ปโดยเฉพาะเพราะนั้น เนี่ยครับคนบอกเดินไกลมากเนี่ยเรื่องจริงเลยผมไปแก้ให้หลายที่แล้วแล้วเรื่อง landscape เนี่ยผมพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า บางคนครับ ตั้งห้องน้ำผิดหมายความว่าห้องน้ำเนี่ย ทำเล็กๆแล้วกระจายไปทั่ว หรือบางคนทำใหญ่อันเดียวอย่างเงี้ยไม่เหมาะสมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังหรือบางคน ตั้ง souvenir หรือร้านกาแฟหรือร้านขายของที่ระลึกปรากฏว่าไม่มีใครเดินเข้าเลยครับ กลายเป็นว่าขายของไม่ได้คนเดินเบรกแบบหนึ่งหรือว่า ท่านบอกว่าท่านจะรับกรุ๊ปโรงเรียนรับกรุ๊ปอบตครับรับกรุ๊ปทัวร์ครับแต่ไม่มีที่จอดรถทัวร์ มีอยู่ที่หนึ่งที่ผมไปดูในกรุงเทพเขาพร้อมหมดทุกอย่างนะครับแต่เขาทำเรื่องกรุ๊ปนี้ไม่ได้ด้วยเหตุผลอย่างเดียวเลยครับรถทัวร์เข้าในซอยไม่ได้ นี่ก็เป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้น ก่อนที่ท่านจะทำดูเนี่ยมันมีเงื่อนไขเรื่อง landscape อยู่ที่จอดรถทัวร์ท่านต้องคิดแล้วว่ารถทัวร์กลับรถได้ไหมไม่ใช่มาถึงปุ๊บ drop แล้วเขาไม่รู้จะไปจอดที่ไหนเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการพื้นที่ว่างที่จอดรถห้องน้ำ souvenir ก็ต้องจัดการนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าคนที่ถามมาว่าเดินไกลมากนี่ก็ต้องอย่างที่ผมบอกว่ามีทางเดียวครับ แก้ไขเรื่องของของของฐานการเรียนรู้ให้ให้มาใกล้กัน ก็คือคงตอบได้แบบกำปั้นทุบดินครับเนื่องจากว่ามันมันไม่มีทางแก้แก้ไขอะไรได้ นะครับถ้าเราไปใช้รถเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่ม cost ของเราไปอีกนะครับ cost ของเราลองคิดดูครับถ้าเราจะย้ายพร้อมๆกันต้องมีฐานสี่ฐานการเรียนรู้ต้องใช้ฐานทั้งสี่อัน หรือไม่ถ้าท่านทำไปแล้วครับท่านทำไปแล้วมีสิบเอ็ดไร่เนี่ย ท่านก็อาจจะ ทำฐานเรียนรู้ให้มันถี่ขึ้นก็ได้ ให้มันเต็มไปหมดเลยแล้วก็ทำเป็นกรุ๊ปไปสร้างฐานเพิ่มไปแต่ผมคิดว่ามันมันก็ไม่ใช่วิธีแก้ที่ดีหรอกครับมันก็อาจจะต้องทำให้มันใกล้กันนี่ก็ฝากไว้สำหรับการทำ ฐานการเรียนรู้ครับตอนนี้เที่ยงแล้วครับเดี๋ยวเราพักเที่ยงครับผมจะเปิด PowerPoint คาไว้นะครับแล้วก็ใครที่ยังอยู่ในนี้ก็ได้แต่ถ้าใครจะออกพักโทรศัพท์มือถือไปชาร์จแบตก็ออกก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวก่อน บ่ายโมงในช่วงเวลา สักสิบนาทีก่อนก่อนบ่ายโมงก่อนเที่ยงห้าสิบผมจะเข้ามากด confirm รับให้นะครับก็ออกไปก่อนได้นะครับหรือท่านบางคนท่านจะคาไว้ก็ได้แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายโมงเรากลับมาเจอกันอีกทีนะครับ ในช่วง การสร้างฐานการเรียนรู้ในช่วงบ่ายนะครับ นะครับตอนนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากในช่วงนี้ครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับในช่วง บ่ายโมงนะครับ ช่วงนี้ใครทำอะไรฝากคำถามทิ้งไว้ได้นะครับในในในแชทนะครับแล้วเดี๋ยวตอบช่วงบ่ายได้นะครับ